คอมเมนต์ของคุณก่อนขอเถอะให้อธิบายการเสียบสายในเมนบอร์ดว่ามีอะไรบ้าง จุดแรกจุดใส่ซ็อกเก็ต ซี พี ยู มี Intel กับ เอ เอ็ม ดี สองค่ายให้เลือกแล้วแต่ชอบ เกร็ดความรู้ Intel ใช้ แอล จี เอ Land Grid Array คือใช้การเชื่อมต่อผ่านหน้าสัมผัส เอ เอ็ม ดี ใช้ พี จี เอ Pin Grid Array คือใช้การเชื่อมต่อผ่านหัวพิน จุดที่ สอง จุดติดตั้งซิงค์พัดลมระบายความร้อน ซี พี ยู สายซิงค์พัดลม ซี พี ยู ปกติจะเป็น สี่ พิน เสียบตรงช่องที่เขียนว่า ซี พี ยู Fan หรือบางคนอยากใส่ระบบน้ำระบายความร้อนแล้วแต่ชอบ ระบบน้ำมีแบบปิดกับแบบเปิด เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะมาอธิบายอีกที จุดที่ สาม จุดใส่สล็อตแรม การใส่ดูตรงร่องบากตัวแรมกับร่องเสียบแรมให้ตรงกัน ใส่ให้เท่ากันสองข้าง ค่อยๆดันมันเข้าไปพร้อมๆกัน ตอนนี้แรมคอมใหม่สุดที่ ดี ดี อาร์ ห้า เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะมาอธิบายอีกที จุดที่ สี่ Power Pin สายจ่ายไฟเลี้ยงอุปกรณ์ในเมนบอร์ดที่ต่อมาจาก Power Supply ยกเว้น ซี พี ยู กับการ์ดจอ จะเป็นหัว ยี่สิบสี่ พิน การใส่ให้กดสายจากข้างๆพร้อมๆกัน ถ้ากดเอียงข้างใดข้างหนึ่ง หรือกดตรงกลางมีโอกาสที่หัวพินจะหักได้ จุดใส่จะอยู่บริเวณด้านขวาของเมนบอร์ด สายไฟเลี้ยง ซี พี ยู วิธีสังเกตจะเป็นหัวสี่พินหนึ่งหัวหนึ่งเส้น หรือหัวสี่พินสองหัวหนึ่งเส้น ให้ดูดีๆ จุดสายไฟเลี้ยง ซี พี ยู จะอยู่บริเวณด้านบนของเมนบอร์ด สาย ไอ โอ Panel ประกอบด้วยสายเปิดปิดปุ่มคอม สายไฟ สายรีเซ็ต สาย แอล อี ดี บอกสถานะ สาย เอช ดี Audio สาย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ จะมีบอกในใบคู่มือที่มากับเมนบอร์ด ตำแหน่งในการใส่แต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน จุดที่ ห้า จุดใส่สล็อต เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู เมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆจะมีสล็อต เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู มาให้แล้ว อย่างน้อย หนึ่ง สล็อต แต่ถ้าเมนบอร์ดรุ่นเก่าหลายๆรุ่นจะไม่มีสล็อตนี้มาให้ ต้องแปลงใส่ พี ซี ไอ อี อีกที จุดที่ หก จุดใส่สล็อต จี พี ยู หรือที่เรียกกันว่าการ์ดจอ จะอยู่บริเวณทางด้านล่างใต้ ซี พี ยู จุดที่ เจ็ด Back Panel Port โดยทั่วไปไว้ต่อสายจอภาพเมาส์คีย์บอร์ดลำโพง หรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆที่ต้องการใช้งาน เป็นข้อมูลพื้นฐานเอามาตอบ